โอเคครับก็กราบสวัสดีพี่รักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับหลวงไข่ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้เวลาเหมาะสมแล้วที่หลวงไข่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องที่หลวงไข่คิดว่ามันยากซับซ้อนและใช้เวลาทำความเข้าใจนานที่สุดตั้งแต่เล่นมานะเรียกว่ามันต้องเข้าใกล้คอนเทนต์เกือบจะ end game ก่อนมันจึงจะเข้าใจได้หมดนะครับซึ่งวันนี้ฮะหลวงไข่จะว่าด้วยการเลือกอุปกรณ์ การจัดการอุปกรณ์ การอัปเกรดอุปกรณ์ และการปรับแต่งอุปกรณ์ ซึ่งมันมีหัวข้อย่อยๆที่ชวนน่าสงสัยและชวนงงอีกเยอะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปค่อยๆไขปัญหานี้กัน ซึ่งตอนนี้นะหลวงไข่ก็อยู่ที่เลเวล หกสิบเจ็ด มันถึงเวลาที่จะต้องรื้อของทั้งตัว คือเอาจริงๆตอนนี้หลวงไข่ใช้เซตเนี้ยขึ้น World Tier สี่ สู้อะไรแทบจะไม่ได้แล้ว เพราะเท่าที่ดูคือไอเทม power มันต่ำดูดิ ไม่ถึง เจ็ดร้อย สักอันนะครับ ถึง เจ็ดร้อย อยู่อันเดียวอันนี้ unique นะครับ แล้วเราก็อุตส่าห์ทำมาแบบ option อะไรแม่งลงตัวทุกอย่างเราก็แม่งไม่ค่อยอยากเปลี่ยนนะแต่เท่าที่ไปลองเล่นดูแล้วไม่เปลี่ยนไม่ได้ครับ ซึ่งหลวงไข่นี่ก็ได้แบบฟาร์มมาครบแล้วนะ ฟาร์มมาแบบว่าเตรียมจะมาเปลี่ยนนะท่านผู้ชมไอเทมที่หลวงไข่กากบาทว่าเป็นขยะเนี่ยก็คือเป็นไอเทมที่หลวงไข่เลือกไว้นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราออกมาก่อนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจก่อนว่าอาวุธจริงๆในเกมเนี้ยมันมีกี่ระดับขั้น มันมีกี่ความหายาก มีสองหัวข้อนะครับท่านผู้ชม มีระดับขั้นก็คือระดับตามเลเวลแหละ เอาง่ายๆ ก็คือช่วงเลเวลหนึ่งถึงห้าสิบ ระดับหนึ่ง เลเวลห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ระดับหนึ่ง เจ็ดสิบ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง อันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ มันก็มีระดับธรรมดาใช่ไหมครับ ขึ้น World Tier สาม มันก็จะ drop ระดับ Sacred มา พอคุณขึ้น World Tier สี่ มันก็จะ drop ระดับ Ancestral มา อ่า แล้วในแต่ละระดับอะครับ มันมีแยกย่อยเป็นอะไรอีกมาดูกันเลย ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ World Tier สี่อ่ะ มันก็ยัง drop ไอไอเทมแบบไม่มีสีอย่างเงี้ย มันก็คือไอเทม common นะครับผม ถัดไปมันก็เป็นไอเทมประเภท magic เขาสีน้ำเงิน ต่อไปมันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ หรือสีทองแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเข้าใจนะ มันก็คือระดับ rare นะครับ พอไปสีแดงหรือสีส้มมันก็เป็นระดับ Legendary นอกจากนั้นก็ยังมีพวกอุปกรณ์ unique นะครับที่ fix ค่าทุกอย่างก็คือ drop ออกมาค่อนข้างจะโหด แต่ขึ้นอยู่กับว่าค่าที่ drop ออกมามัน roll มาได้โหดแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ option ตรงหรือเปล่า อันนี้ก็คืออีกประเภทหนึ่งนะครับอ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้ความ rare ของอาวุธนะครับ มันมี common มี magic นะครับ มี rare นะครับ ในแต่ละช่วงเลเวลเนี่ยมันก็จะมีระดับความ rare แบบนี้หมด ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยมานานแล้วแบบเล่นมานานแล้วไอ้แสงแสงที่มันอยู่ตามขอบของพวกอุปกรณ์เนี่ยมันสื่อถึงอะไรกันแน่วะนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ถ้าไม่มีแสงเลยนะครับ มันก็เป็นระดับปกติทั่วไปนะครับ ตอนที่เรายังเล่นอยู่ World Tier หนึ่ง Tier สองอ่ะ มันจะ drop ประเภทนี้แหละ ก็คือไม่มีแสงตามกรอบ ต่อไป นะครับ มันก็จะเป็นกรอบส่องแสงสีเหลืองๆทองๆเนี่ยครับ มันก็จะเป็นระดับ Sacred ซึ่งมันจะ drop เมื่อคุณขึ้นไป World Tier สาม ต่อไปครับเมื่อคุณขึ้นไป World Tier สี่ อย่างหลวงไข่นี่เพิ่งขึ้นมา World Tier สี่ มันก็จะต้อง drop เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ นี่กรอบมันจะเป็นอย่างนี้ เรืองแสงสีขาวๆเนี่ยเรียกว่าเป็นแสงของเพชรก็ได้จะได้ดูหรูหรากว่าระดับทอง ก็คือมันเป็นช่วงเลเวล Ancestral นั่นเองนะครับผม ถ้าเป็น Ancestral สีเหลืองเราก็จะเรียกว่า Ancestral Rare Item ถูกไหมครับ ถ้ามันเป็นช่วงเลเวล Ancestral แต่เป็นเป็นระดับ Legendary เราก็จะเรียกว่า Ancestral Legendary Item เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันคือ Ancestral Legendary Staff ถ้ามัน rare ระดับ Legendary มันก็จะติดดาวมา Option ดาวเห็นไหมครับ ข้างล่างสุด ซึ่งเป็น Option พิเศษที่ระดับ rare สีเหลืองเฉยๆ มันจะไม่มีท่านผู้ชม แล้วคราวนี้การเลือกครับ เราต้องเลือกไอเทมไหนมาใช้ อย่างเช่นหลวงไข่เนี่ยขึ้นมา World Tier สี่ แล้ว หลวงไข่ก็ไม่ควรจะใช้ไอเทมระดับธรรมดาแล้วถูกไหมครับ ก็คือที่มันได้มาตั้งแต่ช่วง tier หนึ่ง tier สองอ่ะ เพราะว่าไอเทม power แล้วก็เลเวลมันมันต่ำเกินไปจนเรายืนสู้มอนไม่ได้อะเราก็ต้องปรับมาเป็นระดับ Sacred หรือ Ancestral ซึ่งระดับ Sacred เนี่ยหลวงไข่ก็ใส่อยู่ ซึ่งเท่าที่ลองใส่ไปเปรี้ยวดู มันก็ไม่ค่อยไหวแล้วอะทำไมต้องเลือก power ก่อนท่านผู้ชม คือจริงๆ ถ้ามันแบบใกล้เคียงกันมากอะเราดูที่ option นะครับผม เราดูที่ option หรือว่า op ดาวไปปรับแต่งเอาตรงนั้น แต่ถ้าแบบข้ามระดับมาแล้วอะหลวงไข่อยากให้มองเรื่อง item power ก่อน ยกตัวอย่างสร้อยเนี่ยหลวงไข่เทียบให้ดูนะท่านผู้ชม ดู item power อันใหม่กับอันเก่า อันเก่านะครับ หกร้อยหกสิบ เท่านั้นเองนะครับ แต่ไอเทมใหม่ท่านผู้ชมมัน แปดร้อยเก้า นะครับ คือห่างกันเยอะโข item power นี่เท่าที่สังเกตเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันจะบ่งบอกเราว่าค่าพื้นฐานโดยรวมของอาวุธนั้นอ่ะมันประมาณเท่าไหร่ ซึ่งถ้าค่า item power เยอะแสดงว่าโดยรวมมันมันโอเคกว่า แต่เราก็ต้องไปดูย่อยใช่ไหมครับว่า option มันตรงกับสายที่เราเล่นไหม เราต้องปรับแต่งตรงไหนไหม ต้องปรับกี่จุด ซึ่งถ้าเป็น option มันก็ปรับได้แค่จุดเดียว แล้วก็ถ้าออฟดาวมันก็เปลี่ยนได้ทั้งหมดแหละ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมี aspect อะไร เดี๋ยวเราไปคุยกันอีกที ซึ่งความซับซ้อนเรื่องการใช้ aspect เนี่ย โห ผมว่ามันมันไม่ได้ขี้ๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแหวนตัวนี้ก่อน เรามาดูที่ออฟดาวเลยนะครับ ออฟดาวมันบอกว่า Avalanche Key Passive จะเพิ่มการร่ายอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร แต่คิดว่าน่าจะดี เพราะว่ามันไม่มี rank ลองเก็บไว้ดูก่อนแล้วกัน ถ้าเก็บไว้ดูก่อนแสดงว่าเดี๋ยวหลวงไข่จะเอาไว้ไปถอด Aspect นะครับ เราไม่ย่อยนะ มันมีขายหรือ ย่อยหรือว่าเอาไปถอด Aspect สามทางเลือกนะครับผมมาดูอันนี้ option ไม่สนแล้วนะครับผมเพราะยังไงเราก็ไม่ใส่อยู่แล้ว ต่อให้ option แม่งดีแค่ไหนแต่ item power ระดับเนี้ยขึ้นไปยืน tier สี่ไม่ได้แล้วครับ แล้วก็มาดูนะครับมันเกี่ยวกับพวก skill meteor แล้วก็ random ค่อนข้างไปทางกลางไประดับสูงนะ แต่หลวงไข่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ meteor หรือเปล่า แต่คิดว่าตอนนี้น่าจะยังไม่ใช้ แล้วก็ตรงรูปด้านล่างขวาเห็นไหมครับผมมันขึ้นเครื่องหมายค้อนด้วย มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราย่อยเราก็จะได้ skin นะครับของไอ้เจ้าเนี่ยเอาไว้ใช้ในตู้เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย เพราะนั้นน่าจะย่อยตัวนี้หลวงไข่จะย่อยนะครับ นี่ส่วนใหญ่ระดับ Legendary หลวงไข่ไม่ค่อยขายนะ จะย่อยหรือถอดมากกว่า ถ้าขายก็ขายแค่พวกระดับ rare หรือระดับธรรมดา อันนี้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลย roll ข้างล่างอ่ะเก็บ Crackling Energy เพิ่ม Movement Speed สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันต่ำสุดใน roll เลยมัน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มา สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคือย่อยเลยครับ ไปถอด Aspect ก็ไม่คุ้มย่อยเลยครับ การจัดการขั้นถัดไปก็คือไปที่ร้านขาย ก็อันที่ไม่ใช่ Legendary เราขายหมดนะครับคราวนี้เราก็เหลือ Legendary ที่เอาไว้ถอด Aspect สามชิ้นนะครับ คือเราต้องเลือกถอดด้วยไม่ใช่แม่งถอดมั่วนะครับ ถ้าถอดมั่วมันจะใช้ตังค์เยอะมากนะครับ เพราะการถอดมันมันใช้ตังค์นะครับ ให้มาที่ร้าน Occultist นะครับผม กดปุ๊บ นี่มันก็จะได้ Aspect มานะครับซึ่ง Aspect ที่ย่อยมาไม่ได้ใส่ได้ทุกชิ้นนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยมันใส่ที่หมวกได้ใส่ที่เกราะได้ กางเกงได้สร้อยคอได้ ถ้าใส่สร้อยคอเนี่ยจะได้คุณสมบัติเพิ่มเป็นพิเศษอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่ถ้าใส่สร้อยกับอาวุธมันจะแรงขึ้นอยู่แล้วท่านผู้ชม ซึ่งไอเนี้ยคือแม่งเป็นเรื่องที่มือใหม่จะงงอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดทีหลัง อ่า เดี๋ยวเราจะถอด Aspect นี้ออกมาค่าถอด เจ็ดหมื่น แพงไหมท่านผู้ชม ระดับ เจ็ดหมื่น หลวงไข่ว่าไม่แพงนะครับผม ถอดออกมาเลยปุ๊บไอเทมก็จะหายไปครับ แล้วก็จะเหลือแต่ Aspect นะครับ นี่เราจะได้ Aspect มาแบบนี้ เดี๋ยวเอา Aspect ไปทำอะไรต่อ ค่อยๆดูกันไปอีกทีอ่าต่อไปก็คือถอด Aspect จากรองเท้าออกมาด้วยครับ ห้าหมื่น ไม่แพงครับ แล้วก็จะถอดอันนี้ จะเห็นว่าการย่อยเอา Aspect จากอาวุธประเภท Legendary ของ tier หนึ่ง tier สองเนี่ย มันไม่แพงนะอ้ออีกอย่างหนึ่งเรื่องที่เราจะพิจารณาว่าเราจะขายหรือย่อยดีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นคุณทำอะไรด้วย อย่างเช่นถ้าคุณตี option เนี่ย เปลี่ยน option ไอ้สี่แถวเนี่ย มันจะใช้เงินเยอะนะครับ ในกรณีเปลี่ยน option พวกนี้ ช่วงนี้ให้คุณขายไอเทมเป็นหลักเพื่อเอาเงินมาใช้นะครับ แต่ถ้าคุณเพิ่งได้ไอเทมมาใหม่ แล้วก็อยู่ในช่วงกำลังตีบวกจะตีขึ้นแบบบวกค่าอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันจะใช้วัสดุเยอะ หลวงไข่จะแนะนำให้คุณเอาไปย่อย คราวนี้สมมุติหลวงไข่เล่นสายเดิมเนี่ย หลวงไข่อยากได้พวกออฟดาวแบบเดิมทั้งหมดเลยเนี่ย หลวงไข่สามารถแม่งถอดมาได้ทุกอันไหมอ่า มาดูท่านผู้ชม สรุปว่า มันจะย่อยได้แค่ สาม ชิ้นนะครับ หมวกรองเท้า แล้วก็สร้อยคอ เพราะอะไรท่านผู้ชม มันจะย่อยได้เฉพาะอันที่เราไม่เคยยัด aspect เข้าไป อย่างเช่นเสื้อเนี่ยหลวงไข่เอา aspect ของอันอื่นเนี่ยยัดเป็น orb ดาวใส่มันไปแล้วปลอกแขนเรายัดใส่มันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราถอดออกมาไม่ได้ท่านผู้ชม มันก็จะได้เฉพาะอันที่ drop มาแบบ pure ๆอ่ะเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยมัน drop มาปุ๊บมันได้ orb ดาวมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเราก็ยังสามารถย่อยมันออกมาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวหลวงไข่ขออนุญาตย่อยมันออกมาเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้าเป็นระดับ Sacred Legendary นะครับ มันก็จะย่อยออกมาเป็นสีทองอย่างนี้ แล้วค่าถอดท่านผู้ชมดูดิ ค่าถอด Aspect สองแสนครับท่านผู้ชม หลวงไข่ก็เลยบอกว่าถ้ามาทำเรื่อง Aspect หรือทำเรื่อง Enchant อุปกรณ์เนี่ยให้เก็บตังค์เยอะๆครับ อันนี้เราถอดไปครับ เดี๋ยวเราอาจจะเอาไปใส่ที่หมวกเหมือนเดิม หมวกอันใหม่ อ่ะถอดไป อ่า ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราได้ Aspect ระดับ Legendary เพิ่มมา สอง อันนะครับ เป็น Sacred Legendary Aspect นะ อ่า ต่อไปครับ พวกอุปกรณ์เก่าๆ ถ้าจะไม่ใช้แล้วเอาไปทำอะไรดี ขายละขายได้ไหม ถอดออกมาก่อน อ่า ขายได้ครับ แต่แม่งขายได้ถูกมาก ขายได้หมื่นแปดแล้วก็เทรดไม่ได้ด้วยท่านผู้ชม แต่ผมแม่งย่อยให้หมดเลยแล้วกัน อ่า เราจะได้อุปกรณ์มาเยอะๆนะครับ ย่อยแม่ง ย่อยไปเลยครับผม อย่าคิดมาก อุตส่าห์ทำมาเหนื่อยเกือบตายก็ย่อยไป เพราะว่ามันถอด aspect ไม่ได้ไง คราวนี้ก็จะเป็นการเลือกอุปกรณ์ระดับ Ancestral นะครับ มาใส่นะครับ หมวกมีชิ้นเดียวครับ เท่าที่คัดมานะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวค่อยไปแก้ option กันนะครับทีหลัง อาวุธครับ จะเล่น สอง มือหรือมือเดียวดีนะครับ รอบนี้ขอเล่นแบบชิ้นเล็ก สอง ชิ้นนะครับ แทนที่จะเป็นแบบคาถาที่ต้องเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวอะไรอย่างนี้นะครับผม ดู option ว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้รูอ่ะไม่ค่อยซีเรียสแล้วนะครับ เพราะว่า World Boss มันมันหา item เจาะรูง่ายมาก ขอเป็น critical แล้วกันท่านผู้ชม อันนี้แหละ แม้ item power มันจะน้อยกว่านะครับผม damage ต่างกัน สี่ห้าสิบ ไม่เป็นไรครับ damage ต้น อ่ะ เอาอันนี้ใส่เข้าไป คราวนี้ก็น่าจะต้องใช้เป็นคาถาสั้นนะครับผม อืม ถ้าเล่น Blizzard Ice Shard ก็ได้อยู่ Dagger item power ไอ wand อ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าอันนั้นเจ็ดร้อยสิบแปดเฮ้ยแต่เป็น wand นี่มันเล่น Lucky Hit เพิ่มอ่ะ Lucky Hit Chance มันแบบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าเป็น dagger ตีตัวใกล้แรงขึ้นไอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจท่านผู้ชม หรือหลวงไข่จะเล่นเป็น dagger ดีวะ เล่นมีดดีกว่า อ่ะลองดูดิ ต่อไปก็เป็นสร้อยคอครับสร้อยคอนี้ใส่ได้อันเดียว อันนี้ op ไม่สวยครับท่านผู้ชม item power เยอะแต่ op ไม่สวยหลวงไข่ขอใส่สร้อยอันนี้ละกัน ส่วนแหวน หลวงไข่จะเล่น stun ด้วยนะ ยังไงรู้สึกว่า stun มันก็ยังดีอยู่อ่ะ ก็ damage to stun เอานี้ละกัน อีกวงหนึ่งเอาอันไหนดี เอานี้ละกัน โอเค ครบ เหลือเสื้อมือกางเกงรองเท้า เดี๋ยวไปดูในคลังนะครับ เดี๋ยวไปคัด aspect ในคลังมาเพิ่มด้วย ลืม ยุ่งไหมท่านผู้ชมเห็นปะ หลวงไข่ตอนนี้ก็คือกำลังจะเปลี่ยนให้พวกไอเทมสีเหลืองเนี่ยกลายเป็น Legendary ให้หมดนะครับ โดยการใส่ออฟดาวเข้าไป เพราะนั้นเราจะต้องเอา Aspect มาใส่ เดี๋ยวเอา Aspect ที่เราใช้ลองเลือกมาดูนะ นี่ย่อยไว้แล้วนะครับ เวลาเปลี่ยนอุปกรณ์ให้เป็นออฟดาวเนี่ย อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มือใหม่อาจจะไม่รู้ คือเราควรจะเน้นที่อาวุธแล้วก็สร้อยคอก่อน เพราะว่ามันทำให้คุณสมบัติของ Aspect มันคูณสอง เออ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไง สมมุติอ่ะหลวงไข่เลือกอาวุธก่อนมาใส่ปุ๊บ คราวนี้ด้านซ้ายมันก็จะเป็น codex ที่เราได้จากการลง dungeon ธรรมดา คุณสมบัติแม่งโคตรกากอะหลวงไข่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ใช้ ก็ใช้อันที่อยู่ด้านขวาก็คือที่อยู่ในคลังเรา อ่า แล้วเราก็มาเลือกครับ ว่าจะเอาอะไรไปใส่อาวุธดี ผลที่ได้มันจะออกมา Legendary Dagger นะครับ จากข้างบนเป็น Ancestral Rare Dagger หลวงไข่ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็น Ancestral Legendary หรือเปล่า เพราะว่าเราใส่ของแค่ระดับธรรมดาไป หรือว่าเราต้องถอด Aspect จากพวกอาวุธ Ancestral มา มันจึงจะกลายเป็น Ancestral อันนี้ไม่แน่ใจนะ ถ้ามันเป็นแค่ Legendary Dagger ธรรมดาเนี่ย มันจะได้แค่บวกสี่นะ บวกห้าไม่ได้ อันนี้ลองให้ดูเลย ฟิงทำไม่ได้เดี๋ยวไปเล่นอาวุธสองมือ อ่า เราไปดูกัน อ่า ท่านผู้ชม เราได้เป็น Ancestral Legendary Dagger นะครับผม คือถ้าพื้นฐานมันเป็น Ancestral เนี่ย มันก็ยังจะเป็น Ancestral อยู่เสมอ แต่ว่ามันจะมีบางกรณีนะครับ ก่อนหน้านี้ตอนที่หลวงไข่อยู่ tier สามอ่ะ ก็คือเอาอาวุธที่มันไม่ได้เป็น Sacred อ่ะ แล้วก็เราเอา Aspect ของ Sacred ไปใส่อ่ะ จากอาวุธธรรมดา มันกลายเป็นอาวุธ Sacred ได้เว้ย งงไหมท่านผู้ชม คือมันจะมีลักษณะนี้ด้วยในเกม Diablo ซึ่งหลวงไข่เลยบอกว่าเชื่อแม่งซับซ้อน สรุปว่าถ้าพื้นฐานเป็น Ancestral นะครับผม คุณใส่ Aspect อะไรไป มันก็จะเป็น Ancestral เสมอ อ่ะ เดี๋ยวมาตีบวกกัน อ่าหนึ่งดาว สองดาว ก็ใช้อุปกรณ์ธรรมดา สามดาว เราจะต้องเริ่มย่อยของ rare มาใช้ ซึ่งหลวงไข่ก็ย่อยไว้เยอะแล้ว สี่ดาว แล้วก็ห้าดาว เราต้องเอาอุปกรณ์นี้มาจาก Helltide นะครับผม ก็ต้องไปลง Helltide นี่เป็นอะไรที่บังคับ อ่า ก็เต็มแล้วนะครับ สรุปว่าหลวงไข่ได้ดาบที่มี option ใช้ดีหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่เคยใช้ คือถ้าศัตรูบาดเจ็บโอกาสคริเยอะขึ้น แล้วก็ skill หมู่เราระยะเวลาเพิ่มขึ้น อ่ะ สมมุติ สมมุติ สมมุติเราอยากเปลี่ยน option ของไอ้ดาบเล่มนี้ ก็ไปร้านเดิมครับ Occultist อ่ะ ลองเปลี่ยนออฟอันแรกแล้วกัน นี่เปลืองตังค์เปล่าๆเนี่ย มันไม่ควรจะเปลี่ยนอันไหนเลยอ่ะ อ่ะ ลองดู เปลี่ยนอันนี้ ใช้ตังค์แสนสอง ใช้ Forgotten Soul หนึ่งอันไม่เยอะ FiendRose ก็ไม่เยอะ อันนี้ก็ลงใน Helltide ทั้งคู่นะครับผม เฮ้ย Ultimate Skill ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เชี่ย เก้าสิบสอง อิน เอาวันนี้แหละ มา โอ้ ได้ดีเฉยท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน option อย่างอื่นดูบ้าง อย่างเช่นหมวก อยากเปลี่ยนอะไรบ้าง สามสิบห้า strength ไม่เอา strength อ่ะ เปลี่ยนเลย เอาอะไรออก strength ออก ห้าหมื่น โอ้ ถูกมาก ก็คือการเปลี่ยน option ของอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้ตีเป็นระดับ Legendary อ่ะจะถูกกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้หลวงไข่มีข้อแนะนำว่าเมื่อกี้อ่ะไอ้ dagger ที่หลวงไข่ใช้อ่ะควรจะไปเปลี่ยน option ก่อนที่จะไปตีเป็น Legendary เว้ย เพราะค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนมันจะถูกกว่า ยิ่งถ้าเปลี่ยนรอบสองคือโอ้โหแม่งจะแพงขึ้นอีกนะครับ รอบแรกมันไม่เท่าไหร่อ่ะดูรอบแรกของอันนี้ก่อน Cooldown Reduction เอา cooldown ไปก่อน เปลี่ยนไปรอบที่หนึ่งปุ๊บ อ่า ถ้าจะเปลี่ยนอีกรอบ โอ้โห สองแสนเจ็ดกับพี่น้อง โคตรแพง คือมันใช้ตังค์เยอะอะครับ อ่า สมมุติถ้าเราจะเปลี่ยน option ของไอ้ dagger เราอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ หกแสนครับ โอ้โห หกแสนแม่เจ้า ท่านผู้ชมเห็นยัง ถ้าอยากเปลี่ยน option อ่ะ เปลี่ยนให้เสร็จก่อนตี Legendary อย่างเช่นของที่เหลือทั้งหมดของหลวงไข่เนี่ย สีเหลืองเนี่ย ควรจะเปลี่ยนให้เสร็จก่อนเลย เปลี่ยนให้เสร็จแล้วค่อยไปตี Legendary นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนไอเทมระดับ Sacred เนี่ย เป็น Ancestral ได้หรือไม่นะครับ ตามหลักการแล้วมันต้องเปลี่ยนได้โดยการเอา Aspect ของ Ancestral อะครับ มายัดใส่นะครับ โอ้ ค่าถอด สามแสน อ่ะ ลองแล้วแม่งลองให้ครบ ถอดปุ๊บ ก็เอาไปยัดใส่ของระดับ Sacred นะครับ มันก็จะต้องเปลี่ยนไปเป็น Ancestral เราก็ใส่อันนี้ Ancestral ลงไป ป้าบ อ่า เห็นไหมครับท่านผู้ชม คือมันจะเปลี่ยนจาก Sacred เป็น Ancestral จริงๆด้วยนะครับ ส่วนค่าพื้นฐานเนี่ย ก็ยังเป็น เจ็ดร้อยหก Item Power เหมือนเดิมท่านผู้ชม แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรวะนะ น่าจะมีประโยชน์ตอนตีบวกแล้วมั้ง ตีบวกแล้วมันแบบคุณสมบัติขยายเพิ่มอ่ะ ยัดยัดไปก่อน อุ้ยใช้อันนี้เยอะมาก โอ้ ท่านผู้ชมใช้การย่อยของระดับ Legendary ประเภท Jewelry เยอะมากถึง ยี่สิบสอง ชิ้นเลยอ่ะ แม่เจ้าแต่ใช้ตังค์ไม่เยอะ อ่ะ ยัดยัดไปครับ เพื่อความสมบูรณ์ ท่านผู้ชมก็เห็นว่าแหวนของเรากลายเป็นระดับ Ancestral แล้ว นี่คือการอัปเกรดนะครับ สมมติว่าท่านผู้ชมอยู่ tier หนึ่งเนี่ยได้อุปกรณ์ธรรมดามา แล้วขึ้น tier สามมา แล้วคุณอยากเปลี่ยนไอเทมธรรมดาของคุณนะให้เป็นระดับ Sacred อ่ะ คุณก็เอา Aspect ระดับ Sacred อ่ะยัดเข้าไปในแบบธรรมดา มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นระดับ Sacred ซึ่งจะทำให้คุณตีได้ถึงบวกห้าจากเดิมอ่ะ มันจะตีได้แค่บวกสี่นะครับ พอจะนึกออกไหมครับ ผมคงไม่ต้องทำให้ดูนะตรงนั้น โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตีบวกอะไรมาก damage ก็เอ้ย ขยับนะ armor ขยับ life ขยับนะครับ เลือด สี่พัน กว่าแล้ว โอ้ดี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 โอเคสำหรับวันนี้หลวงไข่ก็ขอจบ การอธิบายอันแสนซับซ้อนไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับโย